สังเกตตอนช่วงแรกเสียงสั่นนะครับ หนาวจริง นี่เล่นอะไรครับเนี่ย มันต้องเป็นน้ำแข็งแห้งแน่ๆ โหเห็นควันไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็น นะฮะก็ แต่ผมชอบนะประทับใจนะครับคือไม่เคยเห็นคอนเสิร์ตที่ไหนแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับมี อุปกรณ์ช่วยตลอดนะครับมีเสียงมีแสงมี อุปกรณ์ที่ทำให้เข้าถึงความเป็นฤดูจริงๆนะครับ ดีนะที่ฤดูร้อนเนี่ยไม่เอาแสงสปอตไลท์จิ้มตรงนี้นะฮะ ดีใจนะครับก็สนุกสนานนะครับแต่ว่านะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า จะให้เราเลือกเพลงที่เกี่ยวกับฤดูทุกเพลงคงไม่ได้นะครับเพราะว่าส่วนตัวรุจเองก็ จนปัญญานะครับในการที่จะหาเพลงที่เกี่ยวกับฤดูนะครับเพลงฤดูที่แตกต่าง เสียงใครเอ่ยจ้า สงสัยอยากกลับไปนอนแล้วนะเนี่ย หรือว่าพี่รุจแหกปากมากไปฮะ อ่ะนะครับเรามาฟังเพลงที่ไม่ใช่เพลงฤดูบ้างดีกว่านะครับไหนๆก็ เราก็เคยฟังเพลงหลายๆเพลงมาแล้วนะครับแล้วผมเชื่อว่าเพลงนี้เนี่ย ก็เป็นเพลงหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะชอบนะครับลองฟังดูครับ รู้สึกบ้างไหมทำไมเดี๋ยวนี้ เราไม่ค่อยยอมกัน ไม่ค่อยแคร์กันเท่าไร รู้สึกบ้างไหมทำไมเดี๋ยวนี้ เดินไม่ค่อยจูงมือ ไม่เชื่อถือในคำพูดกัน เหมือนรักเราลายอ่อนโยนแล้ว ฉันว่าเราควรอยากพบกันพักหนึ่ง อยู่อย่างเหงาๆเราคงจะได้รู้ ขาดกันไปจะทนได้ไหม หากไม่มี กันอยู่ อยู่อย่างเหงาๆเราคงจะได้รู้ หากมีใครบางคนเข้ามา จะได้ลองคิดดู ว่าใจเราต้องการเขาไหมหรือว่าใจยังคงโหยหาอยากกลับมา เพื่อรักกันเหมือนเดิม แค่ห่างกันดูให้เธอรู้ไว้ มันไม่ใช่เลิกกัน แค่ไม่ทอดทิ้งไม่ตัดตัว ถ้าหากยิ่งมัวมาเจอซ้ำๆทำทุกวันเหมือนเดิม ยิ่งซ้ำเติมในรอยบางกัน เหมือนรักเรากำลังอิ่มตัวแล้ว ฉันว่าเราควรจะอยากพักกันอยู่มาพร้อมกัน อยู่อย่างเหงาเหงาเราคงจะได้รู้ ขาดกันไปจะทนได้ไหม หากไม่มี กันอยู่ อยู่อย่างเหงาเหงาบางทีจะได้รู้ หากมีใครบางคนเข้ามา จะได้ลองคิดดู ว่าใจเราต้องการเขาไหม หรือว่าใจยังคงโหยหา อยากกลับมา เพื่อรักกันเหมือนเดิม มีใครเคยมีความรักบ้างไหมครับ ขออีกสักรอบหนึ่ง ใครร้องขอให้หน้าตาดี อยู่อย่างเหงาเหงาเราคงจะได้รู้ ขาดกันไปจะทนได้ไหม หากไม่มี กันอยู่ อยู่อย่างเหงาเหงาบางทีจะได้รู้ หากมีใครบางคนเข้ามา จะได้ลองคิดดู ว่าใจเราต้องการเขาไหม หรือว่าใจยังคงโหยหา อยากกลับมา เพื่อรักกันเหมือนเดิม รักกันเหมือนเดิม